SAN Danchou ก่อนจะเริ่มสรุป Persona ห้า ภาคไขคดีเนี่ย ผมขอเตือนก่อนนะครับ ว่าภาคไขคดีจะสรุปและเฉลยปมทั้งหมดของ Persona ห้า หากยังไม่เคยเล่น A มาก่อน หรือยังไม่เคยฟังภาคสืบคดีมา แนะนำให้กลับไปฟังก่อนได้ครับ และก่อนจะเริ่มเล่าต่อจากภาคสืบคดี มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะย้อนพูดถึงสักเล็กน้อย เพราะยังไม่เคยพูดถึงก่อนหน้านี้เลย แต่มันจะเป็นส่วนสำคัญสำหรับเนื้อเรื่องใน part นี้นะครับ เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่มีเพียง Joker คนเดียวเท่านั้นที่รู้ ย้อนกลับไปวันแรกที่ Joker มาถึงโตเกียว คืนนั้น Joker จะฝันเห็นตัวเองสวมชุดนักโทษอยู่ในคุกแห่งหนึ่ง Joker จะได้พบกับตัวละคร สาม คน คือชายชรา ผู้คุมคุกในความฝัน อีกอร์ และผู้ช่วยของอีกอร์อีกสองคน จัสติน กับแคโรลีน อีกอร์บอกกับ Joker ว่าสถานที่แห่งนี้คือ Velvet Room พวกเขาทั้งสามมีหน้าที่สนับสนุน Joker และขัดเกลาความสามารถของ Joker เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภาระหน้าที่บางอย่างในฐานะนักโทษ ในครั้งแรกนั้น Joker จะไม่ค่อยเข้าใจว่าอีกอร์หมายถึงอะไร แต่หลังจากที่ Persona ของ Joker อาเซนตื่นขึ้นและทำสัญญากับเขา Joker จะตื่นขึ้นมาใน Velvet Room อีกครั้ง เขาจะได้รู้ว่าตัวเขาคือ Trickstar ที่มีโชคชะตาเกี่ยวพันกับชะตากรรมของมนุษยชาติ Joker จะได้รับพลัง Wild Card และ Arcana เพื่อเพิ่มพูนความสามารถการใช้งาน Persona ในการต่อสู้ Persona คือภาพสะท้อนของตัวตนที่แท้จริงของมนุษย์แต่ละคน รูปร่างและความสามารถของ Persona มาจาก Sea of Souls หรือทะเลวิญญาณ เป็นหลักการเวียนว่ายตายเกิดในจักรวาลของ Persona ห้า ทุกดวงวิญญาณที่เคยมีตัวตน ทั้งในอดีตหรือตำนาน วีรบุรุษ เทพเจ้า ไปจนถึงปีศาจ ล้วนไหลเวียนอยู่ในทะเลวิญญาณ อันเกิดจากการรับรู้ของมนุษย์ที่มีสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน มันจะตอบรับกับอัตลักษณ์ที่ตรงกันของผู้คนที่ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง แม้ว่าชีวิตจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ และมีจุดบกพร่องอยู่บ้างก็ตาม หากสามารถยอมรับตัวตนของตัวเองได้อย่างตรงไปตรงมา วิญญาณที่มีอัตลักษณ์ตรงกัน จะออกมาจากทะเลวิญญาณ และยื่นข้อเสนอให้กับเจ้าของ Shadow เพื่อทำสัญญากัน หากข้อตกลงสัมฤทธิ์ผล Shadow ของคนคนนั้นจะหลอมรวมกับจิตวิญญาณที่ถูกเรียกออกมา จนกลายเป็น Persona นั่นเอง โดยทั่วไปแล้วมนุษย์แต่ละคนจะมีเพียงหนึ่งอัตลักษณ์และดึง Persona มาใช้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แต่ผู้ที่ถูกเลือกให้เป็น Trickstar จะสามารถดึงพลังของวิญญาณในทะเลวิญญาณออกมาได้หลายดวง เพื่อใช้ในการต่อสู้ หากดวงวิญญาณเหล่านั้นยอมรับในตัวของผู้ใช้แล้ว ประกอบกับความสามารถของ Arcana มันจะเพิ่มพลังให้กับ Persona แต่ละอัตลักษณ์ให้กับ Trickstar ผ่านการสร้างสายสัมพันธ์กับพวกพ้องที่มีอัตลักษณ์ตรงกันกับ Arcana นั้นๆ นี่จึงเป็นที่มาของระบบในตัวเกม ว่าทำไม Joker ถึงสามารถใช้พลังของ Persona ได้มากกว่าหนึ่ง และ Arcana ที่เราต้องอัพ rank ขึ้นเรื่อยๆ มันมาเสริมพลังของ Persona แต่ละชนิดได้ยังไงนะครับ ซึ่งในเนื้อเรื่อง Persona ห้า จะมีเพียง Joker เท่านั้นที่เห็นประตูเข้าออก Velvet Room ใน Metaverse และ Joker ก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กับสมาชิกคนไหนเลย ส่วน Trickstar คืออะไรนั้น คำตอบจะอยู่ในบทเฉลยเรื่องราวทั้งหมดหลังจากนี้ครับ ต่อจากภาคสืบคดี หลังจากที่กลุ่มรู้ความจริงแล้วซ้อนแผนของ Akechi โกโร่ ฟุทบะที่มีเสียงจากบันทึกการคุยกันของ Akechi กับหัวหน้า Akechi จะหลุดปากพูดชื่อชิโดะออกมา กลุ่มสืบต่อจนรู้ว่าชิโดะคนนั้นอาจจะหมายถึงนักการเมืองมาซาโยชิ ชิโดะก็เป็นได้ เพราะผลประโยชน์จากการทำ Mental Shutdown และการสร้างภาพเสื่อมเสียให้กับ Phantom Thieves ชิโดะที่ออกตัวไม่สนับสนุน Phantom Thieves มาตั้งแต่ต้น จะได้ประโยชน์มากที่สุด และกอบโกยเสียงจากประชาชนในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนี้ เมื่อระบุชื่อและสถานที่ของเป้าหมายได้ แต่ยังไม่รู้ว่า Palace ของชิโดะใน Metaverse นั้นบิดเบี้ยวไปจนกลายเป็นอะไร Joker และเพื่อนๆ จึงตัดสินใจเข้าใกล้ตัวชิโดะด้วยตัวเอง หลังจากได้ยินคำปราศัยของเขาตอนหาเสียง เสียงของชิโดะนั้นฟังคุ้นหูมากๆสำหรับ Joker ทำให้เขาจำได้ในทันทีว่าชิโดะคือชายคนเดียวกันในคืนที่เขาถูกใส่ร้าย จนต้องมาลงเอยที่นี่ เรื่องนี้ทำให้ทุกคนตกใจอย่างมาก ว่าโชคชะตากำลังเล่นตลกอะไรกับ Joker กันแน่ พร้อมทั้งได้รู้ว่า keyword ของ Palace ก็คือเรือ ชิโดะมองว่าตัวเองกำลังขับเคลื่อนประเทศนี้ เหมือนกับกำลังควบคุมทิศทางเรือตามที่ตนต้องการ ทุกคนจึงไม่รอช้าวางแผนเข้าไปชิงสมบัติใน Palace ของชิโดะ การสืบหาความจริงภายใน Palace ทำให้ทุกคนได้พบกับ shadow ของลูกค้าในคดี Mental Shutdown ทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นตลอดทั้งเกม ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุรถไฟใต้ดินตกรางอย่างเป็นปริศนาที่เคยออกข่าวช่วงต้นเกม ผู้เชี่ยวชาญไอทีที่แฮกเมเจ็ตให้มาโจมตี Phantom Thieves เจ้าของสื่อที่คอยประโคมข่าวและรักษาภาพลักษณ์ให้กับชิโดะ กลุ่มยากุซ่าที่คอยจัดการข่าวเสียหายๆของชิโดะอยู่เบื้องหลัง ทั้งหมดเป็นฝีมือของระบบที่ช่วยกันผลักดันชิโดะให้ขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำประเทศ โดยมี Akechi คอยทำตามคำสั่งทำให้เกิด Mental Shutdown ขึ้น เมื่อเชื่อมโยงเหตุการณ์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน ทั้งการตายของแม่ฟุทบะ ผอ.โรงเรียนชูจิน ที่ถูกรถชน รวมถึงพ่อของฮารุที่เสียชีวิตไป ก็คงเป็นไปตามแผนของชิโดะอีกเช่นกัน การสืบหาข้อมูลจาก shadow ใน Palace ของชิโดะทำให้ชิโดะในโลกความเป็นจริง รู้สึกกระวนกระวายใจอย่างบอกไม่ถูก เขาจึงติดต่อหา Akechi ให้ลงมือจัดการปิดปากคนที่เกี่ยวข้องกับคดีเหล่านั้นทั้งหมดในทันที Akechi คิดว่านี่มันผิดปกติมากที่ชิโดะจะทำอะไรนอกแผน เขาจึงไปตรวจดูใน Palace ของชิโดะแล้วก็เป็นอย่างที่คิด เขาได้พบกับทุกคนรวมถึง Joker ที่ยังไม่ตายด้วย แม้ไม่ต้องอธิบายมาก Akechi ก็สามารถปะติดปะต่อเรื่องเอง จนไม่แปลกใจว่าทำไม Joker ถึงยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้เองที่เราจะได้รู้อดีตของ Akechi เขาเล่าให้ทุกคนฟังว่าจริงๆแล้วมาซาโยชิ ชิโดะเป็นพ่อแท้ๆของเขา เมื่อ Akechi เกิดมา ชิโดะจึงตัดความสัมพันธ์กับแม่ของเขา เพื่อไม่ให้เป็นข่าวเสียหายกับตัวเอง ทำให้แม่ของ Akechi เกลียดชัง Akechi ที่เกิดมา จนสุดท้ายเธอก็ฆ่าตัวตายไปในที่สุด Akechi ใช้ชีวิตเรื่อยมาอย่างไม่เป็นที่ต้องการของใครเลย แม้แต่เพื่อนๆ ก็ใส่หน้ากากเข้าหาเขาเพื่อผลประโยชน์เพียงเท่านั้น เขาจึงมีเพียงความเครียดแค้นที่ผลักดันให้ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ เขาตั้งใจเรียน เพิ่มพูนความรู้ความสามารถ และหาทางเข้าถึงตัวของชิโดะเพื่อล้างแค้นที่ทำกับเขาและแม่ จากนั้น Akechi จะเข้าต่อสู้ แต่ก็แพ้ให้กับ Joker ตอนนี้ทำให้เราได้รู้ว่า Akechi สามารถใช้ Persona ได้หลายตัว แบบเดียวกันกับ Joker พลังของ Persona โลกิทำให้ชาโดว์เกิดอาการคลุ้มคลั่งได้ ก่อนหน้านี้เราจะเคยเจอกับศัตรูแบบนั้นมาแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากพลังของโลกินั่นเอง Joker และเพื่อนๆพยายามเกลี้ยกล่อม Akechi และแสดงความเข้าใจในความเจ็บปวดของเขา การยอมรับอย่างไร้เงื่อนไข มันคือสิ่งที่ Akechi เคยต้องการมาตลอดชีวิต เขาพยายามอย่างหนักจนกลายเป็นคนที่เข้าใกล้ความสมบูรณ์แบบมากที่สุด แต่สิ่งที่ได้รับจากคนรอบตัวมีเพียงคำหลอกลวงเท่านั้น ในตอนนี้เขากลับได้มันจากคนที่เป็นศัตรู คนที่ชีวิตน่าจะจบสิ้นไปแล้วแท้ๆ หลังจากเจอกับเรื่องต่างๆที่ผ่านมาขนาดนั้นอย่าง Joker Akechi เริ่มเสียสติเมื่อตระหนักได้ถึงความสูญเปล่าในชีวิตของเขา เขาใช้พลังของโลกิกับตัวเอง ทำให้เขาอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งและเข้าต่อสู้อีกครั้ง ตัวเขาไม่สนใจการแก้แค้นอีกต่อไปแล้ว เขาเพียงต้องการจะต่อสู้เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเขานั้นแข็งแกร่งกว่าใครๆ และ Joker นั่นแหละที่คิดผิด แต่แล้ว Akechi ก็แพ้ให้กับทุกคน Joker เตือนสติ Akechi ที่กำลังสมเพชตัวเองว่า Akechi ไม่ใช่คนที่อ่อนแอ แต่สิ่งที่ทำให้เขาพ่ายแพ้คือการเลือกเดินทางที่ผิด ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆอยู่เพียงลำพัง Akechi ค่อยๆสงบลง แต่ไม่นานนัก ชาโดว์ของ Akechi ที่ถูกสร้างขึ้นภายใน palace ของชิโดะก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อกำจัด Akechi ตัวจริง นี่แสดงให้เห็นว่าจิตใต้สำนึกของชิโดะคิดยังไงกับ Akechi ชาโดว์ของ Akechi จะบอกกับทุกคนว่าชิโดะนั้นรู้อยู่แล้วว่า Akechi มีแผนจะหักหลังเขา ชิโดะจึงคิดจะเก็บ Akechi ไปพร้อมกับความลับเรื่องของเมตาเวิร์สตั้งแต่แรกอยู่แล้ว Akechi ที่เสียแรงไปมาก ตัดสินใจกันพวก Joker ออกไป แล้วปิดประตูขังตัวเองไว้กับชาโดว์ Akechi และกองทัพชาโดว์จำนวนมาก Akechi สั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะฝากฝังให้ Joker ขโมยสมบัติของชิโดะมาให้ได้ ประตูแยกพวกเขาออกจากกัน และเสียงปืนก็ตามมาสองนัด กลุ่มเช็คสัญญาณชีวิตของ Akechi ด้วย Persona ของฟุตาบะ แต่บนจอเรดาร์ไม่ปรากฏสัญญาณของเขาอีกแล้ว Joker และกลุ่มไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากทำตามแผนเดิม กลุ่มตามหาที่ตั้งของสมบัติจนพบ และกลับออกมายังโลกความเป็นจริง เพื่อส่งสารเตือนถึงชิโดะ ในครั้งนี้ Phantom Thieves ไม่เพียงส่งเป็นการ์ดไปหาเป้าหมายเท่านั้น ด้วยความสามารถของฟุตบะ เธอแทรกแซงการสื่อสารทุกช่องทาง และเปิดเผยต่อสาธารณะถึงความจริงของมาซาโยชิ ชิโดะ พร้อมประกาศว่าจะชิงหัวใจที่บิดเบี้ยวของเขา ชิโดะจัดแถลงการด่วนเพื่อแก้ต่างในทันที แต่การที่ผู้นำกลุ่มของ Phantom Thieves ยังมีชีวิตอยู่ และกลับมาหมายหัวชิโดะพร้อมหลักฐาน สร้างความสับสนให้กับผู้คนได้ไม่น้อย จนพวกเขาเลือกไม่ถูกว่าจะเชื่อฝั่งไหนดี จากนั้น Phantom Thieves จึงเข้าไปยัง Palace และได้คุยกับ Shadow ของชิโดะโดยตรง สมมติฐานของพวกเราถูกต้อง การตายของแม่ฟุทบะ พ่อของฮารุ และคนอื่นๆ เป็นฝีมือของชิโดะที่สั่งการ Akechi ให้ทำงานสกปรกทั้งสิ้น แม้แต่ Akechi ชิโดะก็พอจะรู้อยู่แล้วว่า Akechi เป็นลูกของตัวเอง แต่ก็ยังจงใจใช้ประโยชน์จาก Akechi และกำจัดทิ้งไปเมื่อหมดประโยชน์ ทั้งหมดนั่นก็เพื่อให้ตัวเขากุมอำนาจสูงสุด และกลายเป็นคนที่กำหนดทิศทางของเรือลำใหญ่ที่ชื่อว่าญี่ปุ่น จากนั้นกลุ่มจะเข้าต่อสู้กับ Shadow ของชิโดะจนเอาชนะมาได้ ชิโดะจะสำนึกในบาปของตัวเอง และต้องการจะชดใช้ ก่อนจะขอโทษทุกคน ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นเอง ชิโดะในโลกความเป็นจริง ที่เคยศึกษางานวิจัยเกี่ยวกับเมตาเวิร์สจึงรู้ได้ในทันทีว่าอาการที่เขากำลังรู้สึกนี้ แสดงว่าสมบัติของเขากำลังถูกช่วงชิงไปแล้ว ชิโดะจึงฉีดสารบางอย่างเข้าไปในร่างกาย ดูเหมือนว่ามันจะมีฤทธิ์ทำให้เขาหมดสติเฉียบพลัน จนทำให้ Palace ของชิโดะพังลงอย่างรวดเร็ว จนกลุ่มเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่สุดท้ายก็หนีออกมาได้ด้วยการเดิมพันของริวจิ เมื่อภารกิจสำเร็จ ทุกคนรอจนถึงวันประกาศผลเลือกตั้ง ผู้คนที่ยังสองจิตสองใจ เรื่องที่ Phantom Thieves เปิดโปงชิโดะ สุดท้ายพวกเขาก็ยังเลือกชิโดะอยู่ดี ในวันนั้นเอง ชิโดะออกมาปราศรัยในฐานะของผู้ชนะเลือกตั้ง ชิโดะยอมรับออกสื่อว่าเรื่องที่ Phantom Thieves พูดมาทั้งหมดนั้นเป็นความจริง ก่อนที่การออกอากาศจะหยุดไป กลุ่มจึงคิดว่าเรื่องทั้งหมดน่าจะมาถึงบทสรุปแล้ว แต่พวกเขาคิดผิดกระแสในสังคมยังคงเชื่อไม่ลงว่าชิโดะคนนั้นจะทำเรื่องเลวร้าย ประกอบกับผลการวิเคราะห์ของแพทย์หลายๆ คนที่คิดว่าชิโดะอาจจะกำลังเผชิญกับความเครียด จนทำให้มีสภาวะทางจิต เพราะช่วงนี้นั้นมีหลายอย่างเกิดขึ้น เขาจึงต้องได้รับการบำบัด แล้วจึงกลับมาดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศได้อย่างไม่เสียหายอะไร เมื่อทิศทางของญี่ปุ่นกลายเป็นแบบนี้ กลุ่มตัวเอกก็ไปไม่ถูก เพราะทางฝั่งของซาเอะ เธอก็ถูกปลดจากฝ่ายสืบสวนพิเศษ และหัวหน้าของเธอก็ถูกย้ายไป กลายเป็นคนอื่นเข้ามาคุมแทน กลุ่มจึงคิดได้ว่านี่ต้องเป็นฝีมือของระบบที่ชิโดะสร้างขึ้น พวกลูกน้องของชิโดะเก็บเรื่อง Metaverse ไว้เบื้องหลังอาการป่วยของชิโดะ แล้วเข้าควบคุมตำแหน่งต่างๆของประเทศด้วยตัวเอง ที่แย่ที่สุดก็คือ ผู้คนกลับเชื่อในสิ่งที่สื่อนำเสนออย่างสนิทใจ มอร์กาน่าสงสัยว่าทำไมจิตใจของผู้คนถึงอ่อนแอได้ขนาดนี้ เขาจึงคิดว่าอาจจะมีบางอย่างผิดปกติไปใน Metaverse เพื่อหาต้นตอของสาเหตุดังกล่าว กลุ่มจึงลงไปสำรวจในเมเมนโตที่ถือเป็น Palace ร่วมกันของคนทั้งโลก มอร์กาน่าเชื่อว่าตอนนี้ในเมเมนโตมีสมบัติที่เป็นแรงปรารถนาอันบิดเบี้ยวของคนทั้งโลกอยู่ เช่นเดียวกันกับสมบัติใน Palace หากพวกเราขโมยสมบัตินั้นออกมาได้ ผู้คนอาจจะหลุดพ้นจากความบิดเบี้ยวในจิตใจนี้ก็เป็นได้ แต่ถ้าหลักการของมันเป็นเช่นเดียวกันกับ Palace เมื่อสมบัติถูกขโมยออกมา เมเมนโตทั้งหมดที่อยู่ใน Metaverse อาจจะพังทลายลง จนถือเป็นการล่มสลายของ Metaverse ทำให้ทุกคนจะไม่สามารถเป็น Phantom Thieves ได้อีก แม้ว่าราคาที่ต้องจ่ายจะสูงลิบ แต่เพื่อช่วยประเทศนี้ กลุ่มจึงคิดว่ายังไงพวกเขาก็ต้องทำ ทั้งกลุ่มจึงลงไปยังส่วนลึกสุดของเมเมนโต เราจะได้เห็นผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันอยู่ณที่แห่งนี้ ด้วยสภาพที่ไร้ชีวิตชีวาในกรงขัง ราวกับว่าพวกเขาตั้งใจมาเพื่อขังตัวเองเอาไว้ ตั้งแต่ลงมาที่นี่ มอร์กาน่าจะค่อยๆนึกบางอย่างออก จนเมื่อมาหยุดอยู่หน้าประตูบานสุดท้าย เมื่อเปิดเข้าไปกลุ่มจะพบกับจอกขนาดยักษ์ Holy Grail หรือจอกศักดิ์สิทธิ์ มอร์กาน่ารู้ในทันทีว่าสิ่งนั้นคือสมบัติของมนุษยชาติ พวกเราต้องทำลายมัน แต่การโจมตีของทุกคนนั้นไม่เป็นผลกับจอกศักดิ์สิทธิ์เลย ทุกครั้งที่จอกถูกโจมตี มันจะดูดเอาพลังจากกรงขังมนุษย์มาฟื้นฟูตัวเอง ในที่สุดจอกจะบอกกับเราว่าการกระทำของเรานั้นเปล่าประโยชน์ ตัวเขานั้นเป็นตัวแทนความปรารถนาของมนุษย์ผู้ตกต่ำเพราะความเกียจคร้าน ตลอดช่วงเวลาอันยาวนานที่ผ่านมา นานกว่าที่พวกเราจะถือกำเนิดขึ้น มนุษย์ส่วนใหญ่สั่งสมความเกียจคร้านมาอย่างยาวนาน เกียจคร้านเกินกว่าจะเลือกทางเดินของตัวเอง มนุษย์จึงค่อยๆสูญเสียความต้องการที่จะมีชีวิตเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นจอกศักดิ์สิทธิ์จึงได้เกิดขึ้นมา เพื่อคอยชี้นำเหล่ามนุษย์ที่ต้องการใครสักคนมาควบคุมชีวิตที่ไร้แรงปรารถนาของตัวเอง เราไม่มั่นใจว่าจอกศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคสมัยไหนในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ แต่ในตอนนี้มันได้ค้นพบเจตจำนงของตัวเอง เพื่อแทนที่เจตจำนงอันว่างเปล่าของมนุษย์ เจตจำนงนั้นคือมอบจุดสิ้นสุดให้กับมนุษยชาติที่จมปลักอยู่กับความเกลียดคร้าน จอกศักดิ์สิทธิ์ใช้พลังบางอย่างส่งทั้งกลุ่มกลับขึ้นไปยังโลกความเป็นจริง แต่จริงๆแล้ว Metaverse กับโลกความเป็นจริงกำลังค่อยๆซ้อนทับกัน กลุ่ม Phantom Thieves และผู้ที่เกี่ยวข้องกับ Joker ในฐานะอาคาน่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับโลก แต่คนอื่นๆ กลับใช้ชีวิตไปตามปกติ นี่คงเป็นไปตามที่จอกศักดิ์สิทธิ์บอกเอาไว้ ว่ามนุษย์จำนวนมากเพียงใช้ชีวิตไปอย่างนั้น โดยที่จิตใจของพวกเขาไม่ได้ต้องการอะไรทั้งนั้น หากโลกในตอนนี้ถูกทับซ้อนด้วย Metaverse สิ่งต่างๆ ย่อมคงอยู่ได้จากการรับรู้ของมนุษย์ ความเกียจคร้านที่กัดกินรากลึกของมนุษยชาติ ส่งผลให้พวกเขาไม่สังเกตความผิดปกติที่เกิดขึ้น หรือก็คือมันเป็นเรื่องปกติในการรับรู้ของพวกเขา และเพราะในโลกความเป็นจริง ผู้คนเริ่มไม่สนใจเรื่องราวของ Phantom Thieves อีกต่อไป การรับรู้เกี่ยวกับ Phantom Thieves จึงไม่อยู่ในระบบของสังคม ไม่นานนัก ร่างของสมาชิกแต่ละคนก็ค่อยๆสลายหายไป Joker จะรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีใน Velvet Room สถานที่นี้น่าจะเป็นพื้นที่สุดท้ายที่ Joker ยังหลงเหลือตัวตนอยู่ อีกอร์รู้สึกผิดหวังในตัวของ Joker ที่ทำหน้าที่ในฐานะ Trickster ไม่สำเร็จ และในฐานะนักโทษที่ไม่สามารถไถ่บาปให้กับตัวเองได้ เราจะต้องถูกประหาร จากนั้นผู้ช่วยของอีกอร์ทั้งสองคน จัสติน กับแคโรลีน จะเข้าต่อสู้กับ Joker แต่ด้วยการสั่งสมความสัมพันธ์กับพวกเธอทั้งสอง พวกเธอจะปฏิเสธคำสั่งของอีกอร์แล้วขอให้ Joker ใช้พลังรวมพวกเธอเป็นหนึ่งเดียว จนปรากฏเป็นร่างของเด็กหญิงคนหนึ่งขึ้นมา เธอคือลาเวนซ่า ลาเวนซ่าบอก Joker อีกว่า อีกอร์คนนี้ไม่ใช่อีกอร์ตัวจริง เขาคือตัวตนของจอกศักดิ์สิทธิ์เทพแห่งการควบคุม เดมิอูกอส ยาดาวบอต เมื่อเทพแห่งการควบคุมถูกเปิดโปง เขาจึงยื่นข้อเสนอให้กับ Joker ว่าหากพวกเขาต่อสู้กันก็ไม่มีอะไรจะรับประกันได้ว่าชีวิตของมนุษยชาติจะเป็นยังไง แต่หากเรารับข้อตกลงของเขา เขาจะทำให้ Phantom Thieves กลับมา การล่มสลายของมนุษยชาติจะไม่เกิดขึ้น แต่ความปรารถนาของมนุษย์จะต้องตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาต่อไป แน่นอนว่า Joker ปฏิเสธ เทพแห่งการควบคุมจะดูถูกความโง่เขลาแบบมนุษย์ของ Joker ก่อนจะออกไป อีกอร์ตัวจริงจะปรากฏตัวขึ้น ลาเวนซ่าบอกว่าตอนนี้สมาชิก Phantom Thieves ทุกคนถูกขังอยู่ในคุกของ Velvet Room เช่นกัน Joker ต้องดึงจิตใจที่อยากจะต่อต้านพระเจ้าของพวกเขากลับมา เมื่อ Joker รวบรวมพรรคพวกจนครบ อีกอร์กับลาเวนซ่าจะเล่าความจริงทั้งหมดของเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต ณ ช่วงเวลาหนึ่ง ความปรารถนาที่ไร้ความรับผิดชอบของมนุษย์ สั่งสมความเกียจคร้าน จนเกิดเป็นตัวตนของจอกศักดิ์สิทธิ์ จอกที่กลายเป็นเจตจำนงร่วมกันของมนุษยชาติ เมื่อจิตใจของมนุษย์จมดิ่งสู่ความเกียจคร้านมากขึ้นเรื่อยๆ พลังของมันก็พัฒนาไปอีกขั้น จนกลายเป็นเทพที่สามารถควบคุมความเป็นไปในจิตใจของมนุษย์ได้ เดมิอูกอส ยาดาวบอต เขาจึงคิดขึ้นได้ว่าหากเป็นแบบนี้ต่อไป หนทางที่คู่ควรกับมนุษยชาติก็คือจุดสิ้นสุดของเผ่าพันธุ์เท่านั้น แต่แล้วตัวตนที่เชื่อในมนุษย์อย่างมีความหวังก็ได้เกิดขึ้น เขาคืออีกอร์นั่นเอง อีกอร์เชื่อมั่นในมนุษย์ผู้ที่มีคุณสมบัติมากพอ จนสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของมวลมนุษย์ได้ อีกอร์จึงสร้าง Velvet Room ขึ้นมา และให้กำเนิดลาเวนซ่าเพื่อรอการมาถึงของผู้ถูกเลือกทริกสตาร์ที่จะกุมความหวังของมนุษย์เอาไว้ เทพแห่งการควบคุม สนใจความเป็นไปได้นั้นของอีกอร์ เขาจึงเลือกมนุษย์อีกคนมาเป็นตัวแทนในฝั่งของเขา คนคนนั้นคือ Akechi โกโร่นั่นเอง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Akechi ถึงมีพลัง Wild Card ที่ควบคุมพลัง Persona ได้หลายตัวพร้อมกันแบบเดียวกันกับ Joker Akechi โกโร่จึงเป็นตัวแทนที่จะนำพามนุษย์ไปสู่การล่มสลาย และเพื่อให้การนั้นมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น เทพแห่งการควบคุมจึงเล่นไม่ซื่อพันธนาการอีกอร์เอาไว้ แล้วจับวิญญาณของลาเวนซ่าแยกออกเป็นสองส่วน เธอจึงมีความทรงจำที่ไม่สมบูรณ์ ก่อนที่เทพการควบคุมจะสวมรอยเป็นอีกอร์แทน และคอยเฝ้ามองทริกสตาร์พ่ายแพ้ไปอย่างสิ้นหวัง ในช่วงเวลานั้นเอง อีกอร์ตัวจริงได้สร้างตัวตนหนึ่งขึ้นมา โดยมีเจตจำนงเพื่อค้นหาและชี้นำทริกสตาร์แทนเขา ตัวตนนั้นคือมอร์กาน่า เมื่อมาถึงตอนนี้ มอร์กาน่าจะจำทุกอย่างได้ว่าเขาเกิดขึ้นณที่แห่งนี้ การช่วยเหลือของมอร์กาน่าที่ผ่านมาทำให้ Joker และเพื่อนๆ สร้างสายสัมพันธ์ที่ทรงพลังมากพอที่จะหยุด Akechi โกโร่ไว้ได้ แต่เทพแห่งการควบคุมก็ยังคงเชื่อดังเดิม ว่าหนทางที่คู่ควรกับมนุษยชาติก็คือจุดจบเท่านั้น และคดีของมาซาโยชิ ชิโดะก็เป็นตัวพิสูจน์แล้วว่ามนุษย์นั้นช่างอ่อนแอและเกียจคร้านเพียงใด การกระทำของ Phantom Thieves ที่พยายามจะช่วยพวกเขากลับสร้างความสับสนให้กับพวกเขา จนผู้คนเริ่มเหนื่อยล้าที่จะต้องตัดสินใจ ทำให้พวกเขาเชื่อสิ่งต่างๆ ที่สื่อนำเสนอมาอย่างง่ายดาย และปล่อยให้มาซาโยชิ ชิโดะขึ้นเป็นนายกต่อไป การซ้อนทับกันของโลกมนุษย์กับเมตาเวิร์สจะทำให้มนุษย์ถูกลบหายไปในที่สุด เมื่อพวกเขาปฏิเสธที่จะรับรู้ซึ่งกันและกัน กลุ่มจึงตัดสินใจจะหยุดยั้งเทพแห่งการควบคุม ในตอนนี้ผู้คนในเมืองจะเริ่มรับรู้ถึงการควบรวมของมิติแล้ว ชาโดว์ของพวกเขาจะค่อยๆหายไปทีละคน Joker และเพื่อนๆ ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากกำจัดเทพเจ้า ที่รวมเจตจำนงของมนุษย์เอาไว้ ตอนนี้มันยังอยู่ในรูปลักษณ์ของจอกที่ดูดเอาพลังของกรงขังชาโดว์มาฟื้นฟูตัวเอง กลุ่มจึงตัดสายการลำเลียงพลังนั้นจนทำลายจอกลงได้ แต่แล้วร่างจริงของเดมิโอกอส ยาดาบอตเผยตัวออกมา ความแข็งแกร่งของเทพเป็นคนละระดับกับพวกเราซึ่งเป็นเพียงมนุษย์ แต่มอร์กาน่าตัวตนที่เชื่อมั่นในความหวังของมนุษย์ ยังคงยืนหยัดที่จะต่อสู้ เสียงของมอร์กาน่าส่งไปถึงผู้คนเบื้องล่าง ก่อนจะมีอีกเสียงตามมา เขาคือมิชิมะ ผู้ก่อตั้งเว็บแฟนไซต์ หนึ่งในผู้คนที่เป็นอาคาน่าของ Joker และเชื่อในตัว Joker เสมอมา ผู้คนต่างพากันส่งเสียงให้กำลังใจตามที่มิชิมะทำ สมาชิกของ Phantom Thieves จึงกลับมามีกำลังใจ ลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้ง ความปรารถนาที่จะต่อต้านพระเจ้าของผู้คน ดูเหมือนจะไปปลุกเจตจำนงบางอย่างในตัว Joker ขึ้นมา อาเซน เพอร์โซนาประจำตัวของ Joker ปลดปล่อยพันธนาการของตัวเอง ตัวตนหนึ่งจากทะเลวิญญาณ ยื่นข้อเสนอให้กับ Joker เมื่อทำสัญญากัน เทพปีศาจซาตาเนล ก็ปรากฏตัวขึ้น พลังที่ทัดเทียมกัน ทำให้สามารถเอาชนะเทพแห่งการควบคุมมาได้ เมื่อเจตจำนงร่วมกันของมนุษย์ จอกศักดิ์สิทธิ์หมดสิ้นอำนาจลง เปรียบเหมือนสมบัติในพาเลสที่ถูกช่วงชิงไป เมเมนโตกำลังพังทลายลง ตัวตนที่เกิดขึ้นภายในเมตาเวิร์สอย่างมอร์กาน่าค่อยๆสลายหายไป มอร์กาน่ากล่าวลาเพื่อนๆเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะสิ้นเสียงของเขาไปในที่สุด ทุกคนจะกลับมายังโลกจริง และดูเหมือนว่าผู้คนจะไม่เคยรับรู้ถึงการต่อสู้ที่เกิดขึ้นเลย มีเพียงสมาชิก Phantom Thieves และผู้คนที่เป็นอาคาน่าของ Joker เท่านั้นที่รู้ เมื่อทุกอย่างจบลง ซาเอะจะยื่นข้อเสนอให้กับ Joker เธออยากให้ Joker มอบตัวกับตำรวจ เพื่อเป็นพยานในคดีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Mental Shutdown เพราะในเวลานี้ Metaverse ล่มสลายไปแล้ว ทำให้ไม่มีหลักฐานใดๆ แม้ว่าเธอจะลำบากใจ แต่นี่เป็นทางเดียวที่จะเอาผิดระบบของชิโดะและดำเนินคดีตามกฎหมายกับเขาได้ เพื่อไม่ให้สมาชิกคนอื่นๆต้องเดือดร้อนไปด้วย Joker จึงตกลงรับข้อเสนอของซาเอะ ภายหลังเมื่อทุกคนทราบเรื่อง ทุกคนจะพยายามรวบรวมหลักฐาน และหาทางช่วยเหลือ Joker จนในที่สุดพวกเขาได้พบกับหญิงสาวที่ถูกชิโดะข่มขู่ให้ใส่ร้าย Joker ในคดีแรก เมื่อตัวเธอเข้าให้การ บวกกับเสียงที่ไว้ใจในตัวของ Joker ทำให้ Joker พ้นผิดและถูกปล่อยตัวในที่สุด หลังจากถูกปล่อยตัว Joker จะฝันถึง Velvet Room เป็นครั้งสุดท้าย อีกอลกับลาเวนซ่า จะแสดงความยินดีพร้อมกับมอบ Arcana ใบสุดท้าย The World ให้กับ Joker Arcana The World น่าจะแสดงถึงสายสัมพันธ์ของโลก หรือผู้คนที่อยู่รอบๆตัวที่ส่งมาถึง Joker อีกอลกับลาเวนซ่าจะลากับ Joker เพียงเท่านี้ เพราะหน้าที่ของพวกเขาในฐานะผู้นำทริกสตาร์เสร็จสิ้นลงแล้ว หลังจากนั้นทุกคนจะนัดฉลองกันที่คาเฟ่เลอบลังส์และสิ่งที่เหนือความคาดหมายก็เกิดขึ้น เมื่อมอร์กาน่าในร่างแมวปรากฏตัวขึ้น เขายังพูดภาษามนุษย์ได้อยู่ แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่คิดว่าจะกลับมาได้ หลงทางอยู่นานแต่ก็มาถึงจนได้ คงเป็นเพราะตัวเขาเคยมีตัวตนอยู่ในโลกฝั่งนี้ ในการรับรู้ของทุกคน มอร์กาน่าจึงไม่หายไป ทุกคนจะพูดคุยเรื่องที่ Joker ต้องกลับไปเรียนต่อที่บ้านเกิดแล้ว แม้ทุกคนจะเสียดายกันยกใหญ่ แต่ Joker ก็ตัดสินใจแล้ว มอร์กาน่าจึงจะตาม Joker ไปด้วย เพื่อให้เขาไม่เหงาจนเกินไป และเขายังหวังเล็กๆ ว่าการที่ได้อยู่กับ Joker อาจจะทำให้ตัวเขากลายเป็นมนุษย์ขึ้นมาจริงๆ ก็เป็นได้ เมื่อกำหนดการมาถึงเพื่อนๆในกลุ่มจะอาสาพา Joker กลับบ้าน ด้วยรถตู้ส่วนตัว พวกเขาจะเห็นว่ายังมีคนตามตัว Joker อยู่ ซึ่งก็น่าจะเป็นคนในหน่วยสืบสวนพิเศษนะครับ ที่คอยจับตาดูว่า Phantom Thieves ยังเคลื่อนไหวอยู่หรือเปล่า มอร์กาน่าจะจัดการกับรถของพวกเขา แล้วทุกคนก็ออกรถมุ่งหน้าสู่บ้านเกิดของ Joker เป็นอันจบสรุป Persona ภาคไขคดี
SAN Danchou.